เป็นหยังเฮาถึงเลือกวิธีการหักฝักครับผม เฮาคือบ่ใช้รถเกี่ยว
กะว่าสิลองหักลองเบิ่ง ไปขายลองเบิ่ง ว่าเปรียบเทียบกับเกี่ยวนี่ ตัวใดมันสิได้ดีกว่ากัน
ครับ
ก็เลยเอาลองไปหักเบิ่ง หักไปขายเบิ่งสามสี่สอบนี่ล่ะ
ครับ
มันก็มาคิดเฉลี่ยใส่เบิ่งกับอายุ 95 มื้อแนวนี้ แต่แม่นเฮาเกี่ยว เปอร์เซ็นต์มันก็สิบ่ได้ เห็นบ่ เปอร์เซ็นต์ก็สิสูง
ครับ
เผลอๆ เฮาสิได้ขาย 6 บาทกว่าๆ หรือ 7 บาทนี่แหละ ถ้าแม่นเฮาเกี่ยว
ตอนนี้เฮาหักไปขายเนี่ย เพิ่นให้กิโลจักบาท
6 บาทครับ
6 บาท
ครับ
บัดถ้าเฮาเกี่ยวไปขายเลย เพิ่นสิ
เกี่ยว คันเฮาเกี่ยวไปขาย ของเขามันก็ความชื้นมัน 30 เนาะ มันจั่งสิได้ 8 บาท
เออ
บัดนี้อายุข้าวโพดมันเฮาบ่ทันถึง คันแม่นเฮาไปเกี่ยวมันก็สิ
ความชื้นมันสิหลาย
ความ